กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างร้อนแรง เมื่อมีนารีนา มิสแกรนด์นครราชสีมาไลฟ์สดขายน้ำพริกนางงาม โดยระบุว่าน้ำพริกก็คือน้ำพริกจะมีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรพิสดารมากหรอกก็น้ำพริก <laughs> ฮ่าแค่มีปลาชิ้นใหญ่หน่อย เผ็ดมากเผ็ดน้อยเหมือนของตลาดนั่นแหละ แต่ใช้วัตถุดิบที่ดีกว่าค่ะ งานนี้บอสณวัฒน์สวนกลับว่า ยังไม่เห็นเขากินน้ำพริกเลย รู้ได้ไงว่ารสชาติเหมือนตามตลาด พูดเองหรือเปล่า ได้กินหรือยังค่ะ ล่าสุดวันที่ 18 เมษายน 2566 อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้ออกมาทวิตข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่า ลองคิดดีๆ ไม่ใช่เรื่องที่ควรมาพูดเล่นไหม จากคำแนะนำที่ต้องปรับในช่วงประกวด จริงๆ วิธีการพูดให้กำลังใจใคร มีเยอะแยะมากมาย ลองคิดดูดีๆ แต่เทไม่ดูเวลาหน่อยหรอแอบเสียความรู้สึกเหมือนกัน ขอโทษที่เราไม่ตลกด้วย เก่งสุดๆ เอาที่มั่นใจกันนะ ขณะที่บอสณวัฒน์ได้แคปข้อความของอิงฟ้าพร้อมระบุข้อความเดือดว่า แนะนำแบบไม่สนใจกาลเทศะหรือจะปลอมต่อไปกันทั้งชีวิตค่ะ นอกจากนี้มีนาได้ไลฟ์สดกับรักสุรักษ์มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี 2022 ปมออกมาพูดและไม่สวย ซึ่งบอสณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความฟาดรัวๆว่า แนะนำอะไรหัดรู้จักใช้คำว่ากาลเทศะก็คนมันพูดแล้วหล่ออยากขำปลอมกันให้ได้ทั้งชีวิตนะครับ รู้ว่าที่นี่มีแสงให้เยอะ อยากได้แสงก็หัดเคารพเจ้าที่หน่อยละกัน พูดแล้วไม่สวย ที่สำคัญพูดแล้วก็ไม่หล่อด้วย เพราะคนหล่อเขาไม่พูดกันแบบนี้ แค่พูดไม่มีวุฒิภาวะ และหมดสิ้นความเคารพองค์กร ส่วนเจ๊ที่แนะนำก็เบาได้เบา เอาเวลาไปดูแลครอบครัวบ้างค่ะ